ครับนี่ก็ เป็นตัว
ของ ของพระองค์นั่นองค์นั่นก็ซื้อซื้อยุ่งเทพ
ที่ปูเพิ่นสนับสนุน รัฐบาลไทยนะครับเนาะ
องค์นั้นก็ซื้อยุ่งเทพสองใบอาจารย์ซื้อสี่ใบมันเป็นแปดเจ็ดศูนย์แม่ตัวนี้แม่
ครับ
อืม
แปดเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดแม่
โอ้ครับว่าอันนี้เลยบอกครับผมหกหนึ่งแปดตรงๆเห็นไหม
เออ
ค่ะ
สามตัวโต๊ดดอกแต่ว่าขีดไว้สีแดงนี่คือตรง
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะนมัสการค่ะ
นมัสการครับนมัสการครับ
อ้าวเจริญพรอ้าวอ้าวอ้าวมีความสุขความเจริญกันทุกคน ดีใจน้ำเนาะ เอฟ ซี ผู้สมหวังก็ได้ทุกลูกทุกน้ำมาละ
ค่ะ ค่ะบ่มากอะสบาส่งให้ลงน้ำอยู่ปู
เออ เออครับ
สบาเพิ่นส่งให้อยู่
เบิ่งเป็นแนวทาง
อืม
ดูเสริมเพิ่มปัญญาเนาะก็เป็นแนวทางธรรมดา
ค่ะ
อ่าธรรมดาของผู้ชื่นชอบ ก็ เลขกำลังวันอาจารย์กับวันศุกร์กับเขาเต็มที่อยู่
ค่ะ
มาทุกตัวนะครับ
ทุกโต
เลขกำลังวัน
หนึ่งศูนย์แล้วก็หกหนึ่งแปดนี่เด้เขาชุดเขาชุด
อืม ค่ะ
ครับ
ชุดโต๊ดเนี่ยชุดโต๊ดก็เน้นให้อันที่ขีดสีแดงนี่คือเต็งโต๊ดเด้อ
อืม
เอฟซีจำเอาไว้เด้อ
ค่ะอันนี้ของเก่านะอาจารย์เนาะหลักฐานเนาะหลักฐาน
อันนี้ของเก่าเออแล้วก็ของเก่า
ยังก่อนไม่คู่ห้องยังก่อนคือไม่คู่ ไม่คู่ห้องยังก่อน
ดี เอ็น เอดีเอ็นเอ
ดีเอ็นเอเออ ดี เอ็น เอ ของเก่าค่ะ
นี่อันนี้ก็คือซ่องหาแสนเพิ่นอ่าผู้ใหญ่ใจดีก็ขอบคุณหลายๆแนวทางเพิ่นหมู่จักกี่จับใส่ตัวใดจับใส่แปดสามกระดับแปดสี่กระดับ
ค่ะ ค่ะ เลยจับใส่แปดหนึ่ง
<laughs> ก็ <laughs> มีแต่หนึ่งแปดตัวเดียวก็เลยให้ เอฟ ซี ไปจับเอาบ่ได้จับไป
โอ้
ครับ
เพิ่นดอกให้ เอฟซีไปจับเอาเพราะว่า
ค่ะค่ะ
สายสายหลุดสายวิ่งก็เจ้า มัก
ค่ะ
ก็เจ้ามักสายหลุดสายวิ่งก็ธรรมดา เลขออกที่บางกอกเนาะคนบอกอยู่สกล
ครับ
อืม
<laughs> ทำใจอันนี้ก็สมหวังกันไปเนาะ เพิ่นให้มาเออเอาการนี่เป็นของเก่ากัน กะบัดนี้เฮาสิมาเบิ่งของใหม่ อ่างวดใหม่มาแล้ว เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อไม่ไปคิดหลาย อ่าเป็นแนวทางแค่นั้น คือว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ อ่ะก็เริ่มต้นที่สูตรเดิมก่อนสูตรเดินดีเนาะ
ครับ
สูตรพิชิตความรวยเดินดีสักก่อน เนี่ยสูตรนี้ สูตรนี้คือ เป็นการ เดินดียังไม่มีพลาดมาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์บนล่างอย่าลืมได้ เอฟ ซี นี่บอลอเด้บอลออาจารย์ก็ได้ทุนขึ้นย้อนบอลอนี่ล่ะ
ครับ
บนล่างนะ
<laughs> เออคันสูตรนี่คันเป็นสูตรล่างอย่างเดียวโอ้อาจารย์ปวดมากเลย
อืม
<laughs> พอดีมันเป็นสูตรบนล่างเนาะ
ครับ
อืม
ต้องเข้าใจคำว่าบนล่างเนาะก็คือ
ครับ
อ่าเราจะเน้นบนก็ได้ล่างก็ได้อยู่ที่เราชอบ
ครับ
คำว่า
ครับผม
คือยังอาจารย์เน้นหนึ่งแปดเห็นบ่
แมน
ค่ะ
ลอตเตอรี่อย่างเดียว
ครับ
บัดอาจารย์ก็กันบนไว้เนาะก็เป็นที่เห็นกันเอ้าบาดนี้งวดนี้มันเป็นจังซี่บาดนี้
อืม ค่ะ
ครับผม
เนี่ยเดินดีมาสองตัวนี้นับไปเฮ็ดง่ายๆสูตรนี่นี่นี่เอาเลขท้ายนี่
อืม
อ่าเลขท้ายเอาเอาลอตเตอรี่มาเอานี่อันนี้นี่อันอันอันเรื่องเบอร์อืม
ใบครับใบเออ
เนี่ยเลขท้าย เลขท้ายตัวนี้นี่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนี่จับมาตั้งเลย
อืม
แล้วก็นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็ตั้งแถวไม่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเลขสองตัวนี่สิเป็นตัวพิชิตความด้วยบนล่าง
ครับ
มาแน่นอนหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่า อย่าลืมว่าบนละล่าง
ครับผม
คัน เอฟ ซี มีตัวว่าไปบนไปล่างจังจังเน้นตัวเองได้เด้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์บ่เน้นให้คือว่าบนล่างแต่อาจารย์ก็เกือบบ่รอด
ค่ะ
งวดงวดเมื่อกี้นี่เกือบบ่รอดนี่ <laughs> เออนี่ขนาดจับได้ตรงๆเนาะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวตรงตามแนวทางที่อาจารย์จับไว้ให้เด้คือตัวตรงแบบนี้ล่ะ
ตรงคักตรงแน่ไว้จ้ะ
แต่ว่า แต่ว่าสูตรนี้ก็มีกับ อ่าออกกับก็มีแต่ว่าเดินดีกระจับคือกันเนี่ยจับตรงสูตรจังซี่จังจังวันนี้กันหนึ่งแปดเนี่ย หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ด แล้วก็ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดเนาะ งวดนี้ก็คือกันนี่นี่ก็สองเก้า แต่ว่าเลขอาจารย์เก้าอยู่หลักสิบงวดนี้ ที่ว่าหลักสิบเพราะอีหยังเพราะว่า เลขกำลังวันอาจารย์อาจารย์สิบ่ทิ้งแถว นี่กำลังวันเนาะ
อืม
คือกำลังวันของอาจารย์นี่อาจารย์ก็บอกทุกทุกคนเนาะ เอฟ ซี แคปเอาไว้เด้อ
ครับผม
คิดดีๆ อ่า ก็มีสิทธิ์เป็นมหาเศรษฐีได้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบแล้วถอดตัวเลขเนาะสำหรับผู้ที่มักเท่านั้น
ค่ะ
สองแถวนี่สิเป็นหลักสิบ เนี่ยสองแถวล่างแถวนี่กับแถวนี่สิเป็นหลักสิบเห็นบ่เมื่อกี้หนึ่งศูนย์เห็นบ่นี่หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งแปดเห็นบ่หลักสิบเห็นบ่
ค่ะ อืม ค่ะ
นั่นสังเกตเบิ่งสองแถวนี่สิเป็นหลักสิบ บาดงวดนี้ วันเสาร์ดับอัตโนมัติคือเลขบ่มีในโตคือศูนย์สามหกเนาะบ่มีล่ะศูนย์สามหกนี่อ่าในในแนวทางสูตรของอาจารย์เนี่ยบ่เกี่ยวกับไผ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผม
ทุกคนมักไผมักมันเนาะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
แม่นครับแม่นแม่นแม่นครับ
อืม
อืม
อาจารย์
บัดที่นี่อาจารย์ตามสูตรนี่คือสองเก้าหนึ่งเก้าเด้
ค่ะ
แล้วก็ อ่าสองแปดหนึ่งแปดแต่ ในตัวนี้สองหลักสิบเนาะแล้วก็ในตัวนี้เก้าหลักสิบก็เลยเก้าสองสองเก้าบัดนี้เก้าหนึ่งแล้วก็แปดสองสองแปดเด้ในในหลักในหลักสิบของเขาเด้
ค่ะ อืม
อ๋อ
อ่าในหลักสิบของเขาแต่ว่าที่เอาแปดสองขึ้นมาตัวนี้ก็คือว่าเขาอยู่ในในบรรทัดตัวนี้จริงๆแล้วต้องสองแปดเด้ อ่า
ครับผม
ก็คือว่าเป็นเป็นสูตรบนล่างเด้อพี่น้องเป็นสูตรบนล่างบนล่างนะสูตรนี้เอา บานมาว่ากับสูตรล่างอย่างเดียว อ่า สูตรล่างอย่างเดียว เพราะว่าในไหนเก่าล่างแล้วเอาล่างไปก่อนสูตรล่างอย่างเดียว
ครับผม
อ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเขาจังเป็นสูตรบนเนาะ
ค่ะ
อันนี้สูตรล่างอย่างเดียว ล่างตรงของอาจารย์ <laughs> ล่างตรง <laughs> ล่างตรงเอ่ออันนี้ สูตรเดินดีคือกันอีกสูตรหนึ่ง อ่านี่ล่างตรงเนาะ อันนี้พิชิตคนด้วยแคปเอาแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ
คือกันอีกสูตรหนึ่ง อ่านี่ล่างตรงเนาะ อันนี้พิชิตความรวยแคปเอาแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ
พิชิตความรวยก็พิชิตเงินล้านนี่จะใกล้เคียงกันเด้พิชิตเงินล้านน่ะพิชิตเงินล้านบนเป็นเลขวิ่งบนเงินล้านพิชิตความรวยนี่สิมีสองสูตร อันนี้ก็พิชิตความรวยอีกสูตรหนึ่งแต่คนละสูตรกับสูตรนี้มันจะใกล้เคียงกันเอ้า
ครับ
สูตรนี้ก็คือล่างตรงๆอ่า เอฟ ซี ฟังให้ดีนะอันนี้ล่างอย่างเดียวตรงๆอันนี้บล
อืมล่างอืม
กลับด้วย
ครับ
ล่างบนกลับด้วย
เออบลก
ค่ะ
อ่าบลกเลยนะปูนะ
บลก อืม
ครับ
อันนี้ก็วลบล
ค่ะ
อืม
เข้าใจว่า
ค่ะ
ครับ
วิ่งบนลูดล่าง
ค่ะ
อันอันนี้บลกบนล่างกลับ
ค่ะ
อ่าภาษาหวย
อืม อืม
ต้องศึกษาเด้บลก
อืม
บนล่างกลับ
ค่ะ
อันนี้ก็บรวิ่งลูด มาบรวิ่งลูดบลบนล่างวิ่งลูดบนล่าง ต้องเข้าใจเด้
ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับบลวลอันนี้คือล่างอย่างเดียวตรงอ่า
อืม
นี่คือล่างอย่างเดียวตรงเนาะ ถามว่าตรงในสูตรกำลังวันบ่เป๊ะเด้นี่สองหลักสิบ
ครับ
ค่ะ
อืมสองห้า อ่า สองห้าแล้วก็หนึ่งห้า เป็นยังจังใดยังสี่ตามสูตรพี่น้อง สูตรนี่พิชิตความรวยศูนย์บวกหาคงที่เนาะ
ครับ
ก็ได้ที่เลขหา อ่าเลขหาตัวเดียวอันนี้คืออันนี้คือหาตัวเดียวตัวนี้
อืม
แล้วก็หกบวกหาก็ได้หนึ่งสองสามเพื่อนว่าเลขสามอยู่ในนี่บ่มีแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
อัตโนมัติก็เลยเหลือแต่หนึ่งกับสอง
อืม
ก็เป็นที่มาแล้วเฮามาจับใส่หลักสิบคือกำลังวัน อ่าสองอยู่หลักสิบแล้วหนึ่งก็ต้องอยู่หลักสิบแสดงว่าหานี่อยู่หน่วย อืมไม่ต้องกลับ
อืม
ไม่ต้องกลับ
อ่าต้องสังเกตวิธีเดินเลขพร้อมเด้
ค่ะ
เดินเลข เดินเลขตรงนี้เขาจะได้มีความมั่นใจเนาะ
อัน ค่ะ
ครับผม
ค่ะอันนี้
คืออย่างเมื่อกี้เห็นว่าหนึ่งศูนย์กับหนึ่งแปดเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
สี่อยู่หลักสิบ
ครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยสังเกต
ระ ระหว่างสองหานี่มั่นใจคือกันกับหนึ่งแปดบ่ค่ะปู่
มากกว่าเพราะว่า
มากกว่าอ๋อ
มากกว่ากันบ่ปู
เพราะว่าสูตรเดินดีคือ
ครับ
คือหนึ่งแปดนี่เป็นสูตรบนล่างเด้ เอฟ ซี
อืมค่ะ
หนึ่งแปดนี่อาจารย์ เป็นสูตรบนล่างแบบมันกำกึ่งอ่ะ
ครับผม
อ๋อค่ะ
มันซื้อบนแล้วก็ยังต้องล่างซื้อล่างก็ยังต้องบน
อืม อ๋อแต่ว่าสองหานี่คือมันลาง
มันล่างอย่างเดียว
อย่างโอ้อาจารย์ก็เลยมั่นใจหลายกว่าเก่าเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ล่างอย่างเดียว แม่นแต่ว่าก็ชนที่เลขสองอยู่เด้ชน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 ที่เลขสองอยู่
ค่ะ อืม
ก็นี่เด้ที่ว่าชนที่เลขสองนี่เด้นี่เด้ชนที่เลขสองเนี่ย
อ่าเก้าสอง อ่าอ่า
ครับ
ค่ะ
เนี่ย
เก้าสองแปดสองเนาะพระ
อืม
เออ
อาจารย์นะโอ้
เนี่ย
อืม
แต่ว่าเก้านี่อาจจะไปบนก็ได้สำหรับสายวลบลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แม่นครับ
วิ่งเก้าบนเก้าล่างก็ได้คันผู้ผู้สายผู้เพิ่นมักอะเนาะเอากะแคปเอานี่คือสูตรล่างไปก่อนสูตรพิชิตความรวยเนาะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ล่างตรงอาจารย์ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะให้ทุกคนได้เบิดหนี้เบิดสินให้ร่ำให้รวย
ค่ะ
ร่างกายแข็งแรงอาก็พิจารณาเอานะพิจารณาเอาคอย ให้ทุกคนสมหวังกันทุกคนอ่ะกะนี่เด้ หลักร้อยบวกห้าคงที่
ครับ
หลักร้อยนี่บวกห้าคงที่ก็ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็ตั้งที่หนึ่งแล้วก็นับไปหนึ่งสองสามตัวนี้ที่นับสามตัวเด้
อ๋อสิบเอ็ด
แต่ว่าสาม สามไม่มีอยู่ในกำลังวันอาจารย์ก็เอาออกอัตโนมัติ
ครับ
<laughs> ก็เลยสิเหลือแต่หนึ่งกับสอง
เท่ากับ
ครับผม
อ่า
สิบเอ็ด
เน้นขึ้นมาหนึ่งกับสองบาทนี้ก็มาชนสูตรนี้ได้กับสองเนี่ย ก็เลยเป็นที่มาของหลักสิบมันเด้
หนึ่งหนึ่ง สอง
ค่ะ
ชนสูตรนี้ที่สอง
สามอ๋อ
อืม
แล้วก็สองอยู่หลักสิบ เป๊ะบ่อ่านี่ง่ายๆ
อืม
ครับผม
เป๊ะคือทางเดินเลขทางเดินเลข
ค่ะอืม
อ่า
ครับ
อ่ะก็ขอให้สมหวังกันเนาะ
อ๋อครับผม ครับปูครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
พิจารณาอ่า
ขอบคุณครับปูครับขอบคุณครับ
เรื่อยๆให้เรื่อยๆ อ่า